ครับเรายังเหลืออีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของวันนี้นะครับ
Thank you once again and congratulations to the couples.
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปการแข่งขันน่าจะเป็น
ในช่วงนี้ หลายท่านก็คงรอคอยมานานแล้วนะครับ
การแสดงของ น้องเอ เอฟ นะคะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ มาถึงเวลานี้แล้ว ยังตื่นกันอยู่หรือเปล่าครับ ทางแฟนคลับของ Academy Fantasia เรามาพบกับศิลปินของเรากันเลยดีไหมครับ ขอเชิญพบกับศิลปิน True Academy Fantasia
พบกับภูมิ AF สิบเอ็ด
ปูน AF สิบเอ็ด
แม็ก AF สิบเอ็ด
Sunny เอ เอฟ เก้า
เฮิร์นฟ้า เอ เอฟ สิบ
Bright เอ เอฟ เก้า
มุก เอ เอฟ สิบเอ็ด
เอม AF สิบเอ็ด
หงหยก เอ เอฟ สิบ
โอ้โหเสียงฮือ
แนน เอ เอฟ สิบ
จักรจันทร์ เอ เอฟ สิบเอ็ด
และเบล เอ เอฟ สิบ นะครับ ทั้งสองทั้งทุกคนนี่นะครับ ทั้ง สิบสอง ท่านจะมาขับร้องในบทเพลง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ชื่อว่าบทเพลงรัก ตามด้วยบทเพลงก้าวไปในหนทางพอเพียงครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับศิลปิน True Academy Fantasia
รักทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล
รักท้องฟ้าโอลานสีสดใส
รักท้องทุ่งท้องนาดังดวงใจ
รักป่าเขาลำเนาไพรแสนสุนทร
รักพฤกษารุกขชาติที่ดาดป่า
รักปักษาร้องกูบนสิงคอน
รักอุทัยสว่างกลางอัมพร
รักทั้งรัตติกรในนพดล
รักดาราส่องแสงสุขสว่าง
รั น้ำค้างอย่างวันนี้มีพ่อผล รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยิน
รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ
รักทะเล อันกว้างใหญ่ ไพศาล
รักท้องฟ้า โอฬารสีสดใส
รักท้องทุ่ง ท้องนาดังดวงใจ
รักป่าเขา ลำเนาไพรแสนสุนทร
รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า รักปักษา ร้องกู บนสิ่งของ รักอุทัย สว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกร ในนพดล รักดารา ส่องแสงสุขสว่าง รักน้ำค้างอย่างมณีมีโคผล รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ
เพลงนี้ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับผม
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาทั้งวันใหม่เปลี่ยนแปลงแยกกันไป แข่งกันพาฝันไกลเดินคนละทาง
อยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน
โอ้
ดื่มด่ำเปลี่ยนสีสันสดใส
ก็เกิดชีวิตไทย ขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง Oh yeah.
มืดมนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเรื่องล่างลืมไป ลืมทุกอย่างอยู่กันด้วยพอดี อยู่กันด้วยพอใจ อิ่มเอมว่าการให้ใจนั้นกระจาย
ปัดเป่าด้วยรักและผูกพัน สีสันสดใสพร้อมกัน ก็เกิดชีวิตไทย ขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดให้พริบตาอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่ ที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อ้าวพร้อมกัน ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ในหนทางพอเพียง
ศิลปินจาก True Academy Fantasia สวยสดงดงามมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไพเราะมากนะครับ กับบทเพลงสองบทเพลง จากศิลปินของเรานะครับ Beautifully performed
ก็มาเห็นน้องกลุ่มนี้พักพักหนึ่งนี้โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะบาง
songs by the artists
คน แทบจำไม่ได้
from True Academy Fantasia.
<chuckles> ครับ นี่กองเชียร์กึ่งหนึ่งนี่เป็นของศิลปินนะครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ
สำหรับ
อีกครึ่งหนึ่งก็นักกีฬา
น้องๆที่ทำการแข่งขันใน
ค่ะ
นะครับผู้ติดตาม
ประเภท Junior two Open Latin American นะครับ
เลย ก็สามารถฟัง
แต่แฟนๆเขาเหนียวแน่นจริง
Junior two Open Latin
เนาะ
ครับ
เหนียวแน่น
American
ใช่ครับ
มากๆ
ให้มารับประกาศนียบัตรนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ
บริเวณโต๊ะ